สวัสดีค่ะ คลิปนี้ฟ้าจะมา แนะนำวิธีการเติมอาหารรอบที่สองในชุดทดลองเลี้ยงด้วงดุ๊กดุ๊กของฟ้านะคะ คลิปที่ฟ้าทำไปแล้วลงพ่อแม่พันธุ์หรือว่าการเติมอาหารรอบที่หนึ่งไปแล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนี้เนาะที่ตัวไอนะคะ สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลย แต่วันนี้ฟ้าจะมาทำวิธีการเติมอาหารรอบที่สองให้ดูในชุดในชุดทดลองเลี้ยงด้วงดุ๊กดุ๊กของฟ้านะคะมาเดี๋ยวไปดูวิธีการทำกันนะคะ เติมอาหารรอบที่สองดูยังไงนะคะ ก็นับตั้งแต่เราเติมอาหารรอบแรกไปทิ้งไว้เจ็ดวันหรือสิบวันก็ได้นะคะ แต่วันนี้ของฟ้าน่ะจะมาทำให้ดู จะมาเติมอาหารรอบที่สองให้ดูนะคะ แต่เกิดว่าฟ้าน่ะเลี้ยงด้วยสาคูใช่ไหม มันก็จะมีกรณีแบบเนี้ยที่ว่าสาคูฟ้าหมด ฟ้าก็เลยรอสาคูไป มันก็เลยไม่ใช่สิบวันแล้วหรือว่าเจ็ดวันสิบวันหรือเจ็ดวันเนี่ยของฟ้าเลยมาสิบห้าวันเลยนะคะ ที่ไม่ได้เติมอาหารรอบที่สองแล้วเดี๋ยวฟ้าจะไปทำเดี๋ยวฟ้าจะไปให้ดูว่าหน้าตาอาหารมันเป็นยังไง แล้วด้วงมันจะมีปัญหาไหมอ่าแล้วแบบว่า ด้วงมันจะเป็นยังไงถ้าขาดสารอาหาร แบบว่ากินไม่ครบตามเวลาของเขานะคะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวฟ้าจะไปเปิดให้ดูนะคะ มาให้ดูหน้าอาหารกันนะคะมา นี่อาหารที่หมดเลยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้อาหารแห้งอุ้ยนี่ค่ะ เจอนี่น้องด้วงดุกดุกนะลอกคราบพอดีเลย เนี่ย หัวเขาจะขาวแบบนี้เลย โอ้ยกระดึบแรงมากเลยอ่อนแอมากเลยนะคะ เนี่ยอันนี้อาหารแบบว่าไปทำปุ๋ยได้เลยโอ้โหอาหารแห้งมาก <laughs> เนี่ยค่ะด้วงเขาก็จะเหมือนอดอาหารบางตัวก็ตายไปเลยนะ บางตัวก็แกนๆเนาะไปเดี๋ยวฟ้าจะไปทำวิธีการเติมอาหารให้ดู ผสมอาหารให้ดูนะคะ อันนี้ค่ะด้วงที่ ไม่อดอาหารตายเนี่ย อุ้ยหนอนกระโดดเยอะมากเลย แฮ่มีใครกลัวไหม <laughs> มาดูวิธีการ ผสมอาหารเติมนะคะ นี่ฟ้าเตรียมน้ำมาพอดีแล้วนะ แต่ถ้าสำหรับมือใหม่ก็ค่อยๆเทนะคะ เพื่อไม่ให้มันแฉะเกินไปเนอะถ้าแฉะเกินไปเนี่ย ด้วงมันจะน็อกอาหารตายได้ง่ายนะคะ อ่าแล้วก็สาคูนะน้ำสองลิตร สาคูสองโลนะคะอ๋อละลายหัวอาหารก่อน หัวอาหารสามขีดนะคะ ที่ฟ้าให้ไปในชุดทดลองเลยนะคะ โอเค ปล่อยให้เขาละลายเองนะคะ นี่โอ้ย พอดี อ่ะ ไปฟ้าคลุกให้ดู อ่าได้แล้วนะนี่พอดีเลยค่ะ นี่ฟ้าจะการเติมอาหารนะ วัดน้ำยังไงนะ ไม่เหมือนตอนที่ลงพ่อแม่พันธุ์นะคะ การที่ลงพ่อแม่พันธุ์นี่ฟ้าจะบอกนี่ค่ะ มันวัดอย่างนี้เนาะแต่ถ้าเป็นการเติมอาหารเนี่ยวัดอย่างนี้พอนะคะ ไม่ต้องบีบแรงๆบีบแค่นี้ให้น้ำมันไหลมาเนี่ยค่ะฟ้าไม่ได้ทำจะออกแรงเลยน้ำมันไหลออกมาเองแล้วนะบีบแค่นี้ค่ะ ให้รู้ว่าเขามันยังมีน้ำอยู่ในนี้เนาะเนี่ยฟ้าไม่ทันจะออกแรงเลยนะคะ นี่ บีบไปเลยนะคะ เนี่ยเนี่ย เนี่ยค่ะ บีบประมาณนี้นะคะ น้ำมีออกมานะคะ ถ้าบีบไปแล้วต้องแรงประมาณเนี้ยน้ำถึงจะออกอ่ะแสดงว่าน้ำมันแห้งเกินไปก็ไม่ดีนะคะ อาหารแห้งเกินไปมันก็ไม่ดี อ่าเทคนิคนี้สำคัญนะคะ ที่ว่า ก่อนที่จะเอาด้วงลงมาเนี่ย เราเอาอาหารเก่าเขาอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ ข้างหน้าเลยอย่างเงี้ย มาโรยตรงนี้นะคะ ให้เขาผ่านอาหารเก่ากลิ่นอาหารเก่าลงไปหาอาหารใหม่เพื่อไม่ให้เขาน็อกอาหารนะ อ๋อฟ้าลืมบอกว่าก่อนที่จะนำสาคูมาใช้เนี่ยเติมอาหารเนี่ยมันจะเป็นในถุงชุดเป็นในถุงนะคะ ที่ฟ้าให้ไปสองโลเนาะ ลูกค้าก่อนจะมาใช้ก็นำไปเอ้ยเปิดก่อนทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงก่อนหรือยี่สิบนาทีก็ได้ขั้นต่ำนะคะ เพื่อให้แก๊สในสาคูน่ะมันระเหยออกไปนะคะอ่าอันนี้ก็สำคัญนะหรือว่า ยังไม่ทันจะเปิดทิ้งไว้ก็ตอนที่มาคลุกอาหารเข้ากันแล้วกับหัวอาหารหมูหรือว่าอะไรเงี้ยก็ทิ้งไว้ก่อนก็ได้นะคะ ประมาณยี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงก็ได้นะคะ แต่ยังไม่ต้องเอา ด้วงเนี่ยเขามาลงนะอืม ช่วงแรกๆของฟ้าน่ะ ที่ฟ้ายังไม่รู้เนาะด้วงฟ้าตายเยอะมากเลยนะ เสียดายเนี่ยไซส์ที่เขากำลังแบบว่า จะนำไปขายได้อยู่แล้วเงี้ย ก็มาน็อกอาหารตายนะคะ อันนี้ฟ้าบอกเทคนิคฟ้าหมดเลยนะ ปูอาหารเสร็จแล้วนะคะ เนี่ยไว้สักพักหนึ่งฟ้าก็จะมาเนี่ย อ่าถ้าอาหารมันเยอะเกินไป ก็สามารถแบบว่าเลือกด้วงแบบนี้นะคะ เนี่ยมันยังมีไซส์เล็กๆอยู่เราก็คัดออกไว้ได้นะ แล้วก็เอาที่ไซส์เดียวกันเนี่ยลงไปนะคะ นี่ อันนี้ก็แยกแยกแยกไปอีกกะละมังหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่ออะไรเพื่อเวลาที่ อ่าคัดไปขายในกะละมังเนาะเพื่อที่จะยกไปทั้งกะละมังเลยได้เลยเนาะเลือกด้วงทั้งกะละมังแบบว่า ไปทำอาหารหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะได้ง่าย แต่ที่ไซส์ที่ยังไม่ได้อย่างเงี้ยก็ทิ้งไว้อีกกะละมังหนึ่งเพื่อเขาก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขนาดเนาะอืมเนี่ยค่ะ ก็เลือกไปนะ แบบนี้นะคะ อันนี้อดอาหารใกล้จะตายแล้วแน่ๆเลยแรงไม่มีแล้วนะ <laughs> อ่ะค่ะมาเดี๋ยวเนี่ยเขาก็มุดลงไปเองได้แบบนี้นะคะ อ่าเติมอาหารรอบที่สองเขาก็จะบอกว่าทิ้งไว้อีกเจ็ดวันหรือสิบวันก็จะนำไปเป็นอาหารหรือว่าด้วงเนื้อขายได้แล้วนะคะอ่านับตั้งแต่เริ่มลงอาหารวันนี้รอบที่สองอ่ะ โอเค เนี่ยเสร็จแล้วนะคะเราก็เขียนกำกับด้วยนะคะว่าเติมอาหารแล้วฟ้าก็เขียนแบบนี้นะจุด วันนี้วันที่ สี่ของเดือนอย่างเงี้ยก็เขียนไปเลยนะคะเนี่ยเติมอาหารรอบที่สองประมาณนี้นะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะ อ่า สำหรับใครที่กำลังเริ่มเรียนรู้กันเลี้ยงด้วงสาคูด้วงมะพร้าวนะคะ ก็สามารถติดตามที่ช่อง YouTube ฉันมีเขาของฟ้าได้นะคะ แต่ถ้าใครสนใจชุดทดลองเลี้ยงด้วงดุ๊กดุ๊กด้วงฟิตหรือว่าด้วงสดนะคะ แล้วก็ด้วงทอดดุ๊กดุ๊กของฟ้านะคะ ก็สามารถแอดเออสามารถ อ่าคลิกไปที่เพจฉันมีเขาได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ